พี่น้องทาง YouTube มื้อนี้ มื้องามยามดีฤกษ์ดีวันที่สิบห้าตุลา เปิดวงสาวน้อยเพชรแพงครับ
ผมหยุดแล้วบอกพี่น้องเนี่ย
มีกำลังใจจาก พี่สาวทางเดนมาร์กนะครับ หนึ่งกำลังใจจากเดนพี่สาวทางเดนมาร์ก เดี๋ยวสิ เอาไปแจกก่อน
ไปไปไป
ก่อนก่อนสิไปก่อนอันลาหน่อยสิบ่มีเวลา
นี่นี่ อาจารย์สุขุมนี่ก็มีตัวนี้
เริ่มจากอสุ
อาจารย์สุขุมนี่
เริ่มจากอสุ
ผู้แรกเลยนี่
ขุม
อาจารย์สุขุมนี่มีคือน้ำก่อนอยู่
อาจารย์สุขุม
น้ำมันออกจากงาน
หมีหาน
เอาไป
ซื้อน้ำเพิ่นด้วยติลูก
มีแล้วเนาะ
มี
ผมเสนอไปอยู่
แต่ว่าที่หักสามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเบิ่งรายชื่อก่อนมีของผู้ใดแน่
แจกเลยแจกเลย
ก่อนอื่นต้องเบิ่งรายชื่อก่อนไอ้การเจ้าพาข่อยไปแจกนั่นเป็นหยัง
โอ้เขาจะแต่งหน้าแล้ว เพิ่น
เปล่าแต่งไปสาย
ขอบ่ว่างขอบ่ว่าง
ทางทีมงาน
ไปแต่งหน้าซา โทษโทษนั่น พอดีพี่ปวดเยี่ยวเอาพี่ไปเยี่ยวหน่อย
อะไร
ฝากมาเลยฝากมาเลย
คุณโทรน
อะไรอะไรนะของผม
เดี๋ยวจะฝากเด้อพี่น้องเด้อ
ผมไม่มีที่นั่ง
หาก่อน
มันมีแต่ที่เปรียก
หารายชื่อก่อนเด้อ เอาเฟซข่อยล้วนมานี่เอาเอา เอา เอาเลยเอาเลย ได้ละเอียดแล้วใส่ละ
ก็เป็นข้าวปุ้นเด่นมันขนมจีนเด่นมัน
แมนครับ สองทุ่มไปเลย
สองเราจะทำอย่างไร ก็ฝนมันตกนะ
เราก็ต้องรองรองพื้นรอ
ลงมารายแล้ว ตะเล่นเปียกนะ
กระดาษนะคุณใช่ โอ้ยบ่ฮู้จักว่าล่างหัวบ่
แต่ ใช่ล่ะ นี่เอา อาจารย์สุขุม ใส่แม่นนี่บ่นี่
หนีหาหนี
นี่มองใด อ๋อพ่อสุขุม ห้าร้อยบาท
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฝ่าเด้อพอเด้อโอ้ยข่อยคือ เอาให้หยิบเองซะ <laughs> ถ้าผมมีผู้ทายให้เนาะ
คือพอเอาใหม่มาถ่าย
เอานี่สองแล้ว
สองแล้วโอ้ขอบคุณสำหรับแรงใจดื้อนะครับ
เอาหยิบเอาเลย
ลูกเต่าๆอยู่ทาง
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้าขอบคุณครับขอบคุณแรงใจ
ขอบคุณพี่สาวทางเดนมาร์กนะครับ
แมนบออะไร
ผู้ที่สอง
กูได้ไก่
ไก่โยไก่โยอ้าว นักดนตรี
เออ
ค่าเครื่องเดิมหนึ่งหนึ่งพันบาท
เออมอบให้อาจารย์ทิศเลย
อาจารย์ที่เลยเอาอาจารย์เจ้าดึงเอาเนี่ย
ดึงเอาเลย
<laughs> ดึง
พันบาท ว้าว
ดึงเอาพันหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวเอาว่าเนี่ยมัน
โอ้
จานทิน
ว้าว
<coughs>
คำนวณก่อนคำนวณก่อน
คำนวณหน่อยคำนวณหน่อย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เนี่ย
ว้าว ติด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 
โอ้ยฝนยังตก
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม การชัย ห้าสิบบาท
อ่ะ ว่าเป็นหยัง
ผู้ใดอีกนอนนี่เนาะ คอตุ่มคอตุ่มมีทางไหนคอตุ่ม
คอตูมมอบให้ยายดูเลย
ไปหา ยายดูก่อน ทีมงานคอสตูม ทีมคอสตูม
ไม่อีกแล้ว
หาทีมคอสตูม
กูนี่ว่าคอสตูม
ฮะ
กูนี่เป็นคอสตูม
คอสตูมคืออันอันห้างแท้
ยืนถ่ายเก็บผลอยู่เลย
ใส่ใส่พวกผู้เอใส่
คุยเองท่านไหนมา
เบ้าดีเด้อหนุ่มซิลิโคนออกเด้
นี่จากอีเป่ากันหรอก คอสตูมบ่มีก็แสดงว่าสละสิทธิ์ บ่บ่เป็นหยังบ่มาก็สละสิทธิ์คือเก่า
อยู่อยู่จ้า
ของผู้ใดอีก
อยู่อยู่จ้า ไม่มีหรอก
ครูเอครูปอยายกุ้งไม่มีชื่อแม่แม่นุ้ยแม่บุญ
ไม่เคยมีหรอกเพราะว่า ส่งความสำคัญ
แม่แม่นุ้ยแม่บุญอยู่ไหนแม่นุ้ยแม่บุญ
เมื่อหีบอกว่าได้เงินเขาดอก
โอ้ย เที่ยสิย่างไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อ โอ้ย ถ้าสิครบแต่ละคนนะพี่น้อง เฮาสิบ่ได้ตัดคลิปว่าเป็นหยังนำหาถาเบิ่งว่าผู้ใดสิได้หลายกว่ากันโอ้ว่าผู้ใดสิได้อัน แน่นะครับ อหวังอสุขุมพ่อยุทธ พ่อยุทธ พ่อยุทธอยู่ไส ที่แม่ครัวเฮาก็บ่บ่ทันได้เห็นอยู่เดะ อ่ะ นะอย่าพี่อย่าพี่เบิดเลยนะครับ ทีมงานโอ๊ย โอ้ยตกน้ำซ้ำ เดี๋ยวทีมทีมคอสตูมแล้วจะให้พี่เอเลย ทีมคอสตูม สองพันบาท ตัง
เอาปังไม่เห็นมีทีม
พี่สาวจากเดนมาร์กอ่ะจกจกเอา
คือน้ำพอใช้อีก
เลือกเอาสองพัน
เพราะว่าถ้าน้ำเป็นแบบนั้นมันก็ไม่พอใช้ตลอด
ไม่มีทีมครูฝึกหรอ
แล้วก็ครูเอหนึ่งพัน
มิตรภาพมันน้ำมัน
อ๋อยุง
น้ำมันแห้ง
เป็นสามพันครูเอหนึ่งพันเป็นสามพันโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครูเอห้าร้อย คอสตูมสองพันครูเอห้าร้อยนะ
เนี่ยทีมเนี้ยไปช่วยอยู่สองสองวันสองคืน
สองพันยัง
ไปช่วยกับ
แล้วก็
เรียนกับพวก
พอหยุดนะครับ
สวัสดีครับ พาทีมงานลูกๆมากินมากินเข่าวเราปฏิบัติหน้าที่
พ่อยุทธ
กำลังแล้วเต้ย
ห้าร้อย ให้พ่อหาร้อยเด้อ
ฮะ
ของพ่อยุทธห้าร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะของยุทธห้าร้อยบา
ห้าร้อยบาท
ท ห้าร้อยบาท
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณแล้ว
เอาไล่ซื้ออะไรไปใส่อีกล่ะ
อยู่แล้ว ขอให้รวยขอให้รวย
พี่สาวจากเดนมาร์กนะครับหนึ่งกำลังใจ
เดชมา
พี่พี่เอลไปสองพันห้าใช่ไหม
ถูกต้อง อันนี้คือร้านน้อยพอยุทธห้าร้อยเอาไปเรียบร้อยแล้ว
โอเค จ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้ทีมครูฝึก
ไม่มีของครูฝึกเหรอคะ
ขอบคุณสปอนเซอร์จากครูบี้ด้วย ขอบคุณร้าน จี อาร์ Dead Up Studio
เออ ขายของอีกแล้วเดี๋ยว โอ้ยที่เอื้อเฟื้อชุดนักแสดงทั้งหมด
ครูต้องหล่อจัง
ให้ใช้ฟรีแล้วไม่เคยเรียกคืน ขอบคุณ
ไม่คือคือไปเอามาใช้เลยไม่ต้องคืนมันก็ได้ไม่เป็นไร
งงมาก
เออ เป็นร้านชุดที่ร้านชุดที่หมอลำจุ๊บชุดเยอะที่สุด เดี๋ยวได้ซื้อคอยหาย เอาใหญ่เจ้ายุ่ใส่
มาแล้วมาแล้ว
ครูปอ ห้าร้อยบาทเอาเลือกเอา เลือกเอา นับห้าร้อย <laughs> นับเอาห้าร้อย
เอาให้เธอห้าร้อยแล้วที่เหลือให้ฉันใช่ไหม
ไว้ ขอบคุณพี่สาวจากเดนมาร์กพ่อแมนเออ
นะคะ
เล่นลิ้นเนาะเจ้ายายปอ ยายหน่วยก็ยายบุญไม่แม่หน่วยก็ไม่ยายบุญนี่ใส่มา
ไอ้หน่อย
ไปหาแม่หนุ่ย แม่นุ้ยกับแม่บุญ แม่นุ้ยกับแม่บุญแล้วก็อหวัง แม่นุ้ยแม่บุญอหวังรถพ่วงเขาอยู่ใส่ นี่คือบรรยากาศหลังเวทีนะครับตอนนี้ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ หลังเวทีก็จะ อยู่คล้ายๆเดิม เพิ่มเติมคือ มีบ่อน้ำเล็กน้อยแม่สวัสดีครับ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 เขาคั่วพระเอกพระเอกวัดนะครับ อยู่ใส่ว่ารถขั้วอยู่ใส่วะแม่ยายกุ้งรถขั้วอยู่ใส่ฮะ
ฟังคุณครับคนละฟัง
ซื้อซื้อซื้อเต็มเลยป่ะเนี่ย
เอา เปียกว่าล่ะ ห้องไหนหนาในเด้อมันนั่งบ่ได้ นำหาเจ้าของเงิน <laughs> พระเอกวัด บ่มีวะ อยู่ไสน้อรถครัวเรานี่น้อ รถครัวอยู่ไสฮะป้าหน่อยรถแม่รถครัวอยู่ไสครัวเรามีบ่บัดนี้ โอ้ งั้น เจ้นุ้ยกับแม่บุญบ่มาสละสิทธิ์ <laughs> หารถครัวพะนะ รถครัวบ่ทันได้มา บรรยากาศหลังเวทีนะครับ คือประมาณนี้ก็จะ บรรยากาศดีวันนี้นะครับฝนเซาตกใหม่ๆแต่ก็รินนิดหน่อยสามารถเล่นได้นะครับบ่มีปัญหา การใช้เรากำลังสิแต่งหน้า ส่วนอันนี้ของไผรอดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เฮาไว้เพียงส่ำนี้รอดู part สองแล้วกันนะครับ